ครับให้เวลากับ ความสงบ ให้เวลากับพลัง แห่งการสัมผัส ที่ซาบซ่านภายใน เราก็จะมีสติสัมปชัญญะที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้อย่างแท้จริง ถ้าคุณไม่สงบเพียงพอ คุณจะถูกสิ่งเร้าภายนอกมากมาย เข้ามารบกวนคุณ ในทุกรูปแบบ แต่ถ้าความสงบภายในของคุณมีพลังเพียงพอ ไม่เพียงแต่คุณจะเปลี่ยนแปลสภาพมันให้กลายเป็นพลังแห่งความตื่นรู้เบิกบานเท่านั้น คุณยังสามารถเปลี่ยน โลกทั้งใบของคุณได้อย่างง่ายดาย พลังแห่งจิตปัจจุบันหรือพลังแห่งการเรียนรู้ที่จะทำให้ชีวิตของเรา เปลี่ยนแปลงจากสิ่งที่ผิดพลาดสิ่งที่ล้มเหลว ไปสู่ความสำเร็จอย่างแท้จริงนั้น ได้เกิดขึ้นแล้วในหลักสูตรของการพัฒนาโปรแกรมที่เรียกว่าโค้ชพลังจิต ผมเชื่อว่าหลายคนที่เข้ามาโค้ชกับผมในระยะเวลากว่า10 ปี ได้เปลี่ยนแปลงชีวิตของพวกเขาเหล่านั้นไปอย่างสิ้นเชิง มีหลายคน ได้เปลี่ยนจากความยากลำบากให้กลายเป็นความร่ำรวยมั่งคั่ง ความลำบากยากแค้นที่เต็มไปด้วยอุปสรรคปัญหากลายเป็น ถนนที่โรยไว้ด้วยกลีบกุหลาบ หลายคนที่ไม่ประสบความสุขในชีวิต ไม่ประสบความสมหวังในความรัก ไม่ประสบความสมปรารถนาในสิ่งที่ตั้งใจวันนี้ เขาได้ถึงปลายทางแห่งผลลัพธ์ที่เขาปรารถนาแล้วได้รับความสุขได้รับความรักอย่างแท้จริงและสุดท้ายก็ คือเขาได้เปลี่ยนโลกใบใหม่ของเขา สู่ความสุขและความสำเร็จด้วยตัวเขาเองคุณล่ะครับพร้อมหรือยังครับที่จะเปลี่ยนแปลงโลกใบใหม่ของคุณ ผมรออยู่นะครับอย่าลืมนะครับโลกเปลี่ยนด้วยใจคุณครับ